สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะ เข้าสู่การดูดวงความรัก ประจำเดือนมีนาคมนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะ โดยแพรวนะคะได้เปิดไพ่ภาพรวมความรักทั้ง สิบ ใบเอาไว้ให้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูแยกนะจะเป็นราย status นะ คนโสด คนคุย คนมีคู่นะคะ โดยการอ่านนะคะ เป็นการอ่านแบบ general reading นะ ใครก็ฟังได้นะ เหมาะสำหรับทุกคนที่มีความรักนะจ๊ะ แพรวจะแทนตัวเองเหมือนสาวนิดนึง แต่สามารถแทนเรื่องราวตัวเองเข้าไปได้เลยนะคะ โดยความรักอาจจะมีสลับกันบ้างนะ ทั้งตัวคุณแล้วก็ตัวเขานะคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับ สิบ ใบแรก บอกนิดนึงว่าเมื่อเห็นไพ่ก็แอบรู้สึกแบบเอิม ยังไงล่ะเนี่ย มันดีหรือร้ายอะเราเรามาดูไปพร้อมๆกันแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอ่านไพ่เนาะอ่ะมา ใบแรกนะคะ เปิดตัวมาที่แปดดาบ แล้วยังไง The Magician นะ The Magician แล้วก็ Hermit จ้า เดี๋ยวเราค่อยมาแปลทีเดียวนะ ดูไพ่ก่อนละกันเนาะ Hermit ค่ะ ตามมาด้วย The Wheel of Fortune นะ แล้วก็ Temperance ค่ะ สี่ดาบ สี่ดาบ อ่ะ ราชินีถือไม้นะ ราชินีถือไม้ อัศวินถือไม้นะอ่าฮะ แล้วยังไง ห้าถ้วย บอกแล้วว่าไพ่นี่คือพีคมากและจบที่สามดาบ หน้าไพ่มีทั้งดีร้ายปนกันไป จากไพ่ที่เห็นนะคะ คิดว่าตอนนี้นะมีปัญหาค้างค้างมาจากเดือน กุมภาพันธ์แน่นอน หรือว่าทุกอย่างประเดประดังมาในเดือนนี้ก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าแปดดาบมันขึ้นอ่ะ มันรู้สึกว่ามันมีปัญหาแหละเข้ามาเยอะมากจริงๆ เราก็ไม่รู้ว่า จะไหวไหม อืม เนี่ยเห็นไหม เหมือนต้องหาที่ปรึกษาแล้วอะถามแล้วอะไหวไหม จะไปต่อไหม จะเอายังไงดี นี่คือความรู้สึกของเราในเวลานี้อะเหมือนทั้งถามตัวเอง ถามเพื่อนรอบข้างว่าแกแกตอนนี้ฉัน ฉันยังไงล่ะ ฉันจะไหวหรือเปล่า เลยแบบเนี่ยมีสี่ไม้ขึ้นพาเลยคิดว่าพอมัน เจอปัญหาหนักๆอะเราเลยคิดว่าอ่ะงั้นฉันหยุดนิ่งก่อน เลิกคิดเลิกกังวลเนี่ยสี่ไม้มาเพราะไอ้สี่ดาบนะ มาพร้อม The Hermit นะ แพรมองว่านิ่งเลยจ้า เผลอๆนะความสัมพันธ์นี้ เราหาย หายไปคุยกับตัวเองก่อนว่าเราจะเอายังไงดีคือไม่ไหวแล้วแม่ ในขณะที่หายนะ แพรมองว่า เรามีการ อ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อืมไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องเอาด้วยกลนะ The Magician ขึ้นมาพร้อม The Wheel of Fortune แพลมองว่า เรารู้สึกว่าต้องหาที่พึ่งทางใจอะแอบหานะแอบไหว้พระขอพรอยู่เหมือนกันว่าขอให้อนาคตนะเป็นไปในทิศทางที่เราอยากให้มันเป็นเป็นเรื่องราวดีๆเป็นเรื่องแบบ เออที่อยากได้แหละและในขณะที่ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปนั้นเราก็เริ่มลงมือทำปรับปรุงตัวเองเดี๋ยวจะบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะอะไรคือสาเหตุนั้นนะทำไมเราถึงต้องปรับปรุงตัวเอง เรานะคะมามีราชินีถือไม้ใช่ไหมมาพร้อม Temperance แล้วก็อัศวินไม้นะ แพรมองว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายจะพุ่งเข้าหาเขามากขึ้นปรับปรุงความคิดปรับปรุง mindset อะไรเงี้ยให้มันเข้าเขาเข้าที่เข้าทางเพราะแพรมองว่าในความสัมพันธ์ที่มันทุลักทุเลอยู่ตอนเนี้ยส่วนหนึ่งอะเป็นเพราะเราเนี่ย เนี่ยห้าถ้วยมันขึ้นเหมือนเราอะค่ะเป็นคนทำมันพังเองไปเลยกับมือ อาจจะด้วยความอารมณ์ร้ายของเราด้วย ความแบบอะไรอะ รักนะแต่ฉันก็คือปากไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่อย่างเงี้ยมันทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งก็เป็นไปได้มันทำให้ ความรักที่เขามีให้มันพังลงไปอ่ะเออเขาเองก็เลยถอยความสัมพันธ์นี้ออกหรือแอบไปมีกงมีกิ๊กมีกักนะจ๊ะแอบไปคุยกับใครแล้วเขาจับได้หรือเปล่าเราจึงต้องเป็นฝ่าย take action เพื่อให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันกลับมาได้นะอืมถ้าดูจากไพ่สิบใบก็ขึ้นประมาณนี้นะจ๊ะงั้นเดี๋ยวเราลองมาดูไพ่เจาะราย status ละกันว่าไอ้ภาพรวมความรักที่เห็นเนี่ยมันเป็นของใครกันแน่ทั้งสาม status นี้นะหรือจะเป็นทั้งหมดอ่ะมาดูมาดูที่ status แรกนะคะคือคนมีคู่นะขอดวงความรักคนมีคู่ชาวราศีสิงห์หน่อยจ้าถ้าจะเปิดไพ่ทั้งหมด สองฝั่งนะฝั่งเราแล้วก็ฝั่งแฟนเราโดยขอเปิดไพ่ฝั่งละสามใบเพื่อดู energy ก่อนนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะ มาค่ะฝั่งเราสามใบใบแรกมาด้วย Judgment ดูดีดูดีอ่ะเรายังไง มาด้วยสี่เหรียญ และ สามไม้ แพรว่าแพรได้กลิ่นบางอย่าง อ่ะ อันนี้คืออะไรห้าไม้ฝั่งเขานะสตาร์ทมาที่ห้าไม้ แล้วก็ The Sun แล้วก็ สามถ้วย มีใครคนหนึ่ง <laughs> ที่เผลอทำอะไรลงไปแบบว่า หรือเราเป็นแม่เสือเก่าในฐานะราศีสิงห์หรือเราคือเสือเก่าที่ตอนนี้กลัวเวรกรรมตามทันคือพอ Judgment ขึ้นมาเป็นไพ่ของเวรกรรมโชคชะตาบาปบุญเนาะ เหมือนว่าเราเนี่ยค่ะมีความห่วงเขามีความแบบสามไม้มันคือความแบบจริงจังและอยากพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปอยากลงหลักปักฐานใช่ไหมแต่มันมีความห่วงห่วงแฝงแฝงอยู่ในเนี้ยมาพร้อมกับ Judgment แพรมองว่าแต่ก่อนอะก่อนจะมามีแฟนคนนี้เผลอๆเราเป็นแม่เสือสาวนะบริหารเสน่ห์เก่งมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า มีความกังวลอะกลัวว่าบาปนั้นจะเกิดกับเรา กลัวเราจะถูกนอกใจ กลัวเราจะนู่นจะนี่มาเลยทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยสบายตัวในความสัมพันธ์เท่าไหร่ แต่เมื่อมามองทางเขาค่ะ มันเลยทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งเนี่ย มันคือการห้าไม้ มันคือการแบบ เถียงกันทะเลาะกันนู่นนี่อะไรเงี้ย เพราะอะไรอ่ะ เพราะจริงๆเขาคือแบบไม่มีใครเลยอ่ะ คือเขาแบบรักเราคนเดียวมันคือ The Sun แล้วอ่ะ มันคือดีที่สุดในความสัมพันธ์แล้วเนาะในความรู้สึกใช่ไหม เพราะนี่คือไพ่ที่ดีที่สุด มาพร้อมกับสามถ้วย มันคือเวลาเฉลิมฉลอง หรือให้มองอีกทางหนึ่งก็คือ ถึงแม้เราจะมีแฟนสายปาร์ตี้ติดเที่ยวนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้มีคนอื่นนะ ในที่นี้นะ อย่าเอาหาเรื่องมาทะเลาะกันจากความหวาดกลัวของเราเองนะคะอ่ะ งั้นดูซิแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป มันคือเก้าถ้วย มันคือการที่เราจะ เนี่ย ลองใช้เวลาร่วมกันไหม ลองแบบถ้าเขาไปแล้วก็ไปกับเขาไหม จะได้เลิกกังวลเลิกห่วงเนาะ มันจะได้ไม่ต้องเนี่ยห้าเหรียญนะ จะได้ไม่ต้องมานั่งเหงากังวลอยู่อย่างนี้นะ แล้วก็ สิบไม้ แพลขอไพ่ขยะห้าเหรียญอีกสักใบแล้วกันนะ อุ้ย หกถ้วย หกถ้วย แล้วยังไง คิงถ้วยอีกใบ แล้วก็ หกไม้ แพลรู้แล้ว แพลรู้แล้วว่า เอาใช้คำว่าแพลรู้แล้ว ใช้คำว่า จากไพ่นะจ๊ะ เห็นได้ว่าห้าเหรียญที่เรามีความกังวลใจที่เราแบบจะไปกับเขาก็ไม่ยังไงอะไรเงี้ย มองว่าเรากำลังมีแฟนที่แฟนเรานั้น เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าหรือเปล่า เขายังมีโอกาสเจอกับแฟนเก่าหรือเปล่า มาเลยทำให้เราไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ กลัวนึกถึงว่าความรักเก่าๆมันจะกลับมา energy เออเขายังคุยกันอยู่ เขายังดีกันอยู่แล้วยังไงล่ะ เขาจะตัดกันได้จริงหรือเปล่า ฉันจะโดนหลอกหรือเปล่า นี่คือความกลัวของเรา แต่ไพ่นะคะบอกว่าไม่ต้องกลัวจ้า เพราะว่าเขาเลือกเธอแล้ว สิบไม้นะ มาพร้อมกับหกไม้นะ แพรมองว่าเขามองถึงอนาคตอันใหญ่นะ งานใหญ่ก็คือเป็นการพัฒนาไปที่ทางที่มันจริงจังใช่ไหม แล้วหกไม้คือการแบบได้รับชัยชนะ ฉะนั้นในขณะที่เขาอะค่ะ วันนี้นะ เราเป็นแฟนเขาแล้ว เขาก็รักเรานั่นแหละค่ะ สังคมที่เขามีอยู่เดิมอาจจะตัดขาดกันไม่ได้ แต่เขาไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เราต้องกังวลใจนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้คนมีคู่ชาวราศีสิงห์นะคะ อย่าได้กังวลใจไปให้มากนักและสถานการณ์ยังดีอยู่นะ อย่าทำลายปัจจุบันด้วยอดีตนะคะ นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดู status ต่อไปนะ status คนคุยซิว่าเดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะ เป็นยังไงบ้าง เออ ขอ status คนคุยชาวราศีสิงห์ค่ะ ไหนไหนไหนขอดูหน่อยนะ ขอดูหน่อย มาดู energy ของเราก่อนแล้วกันนะ ฝั่งเรา โอ้โห เปิดมาที่เจ็ดไม้เท้านะคะ เจ็ดไม้เท้านะ เจ็ดไม้เท้าแล้วอะไรอีก สี่ดาบ แล้ว Hermit เราจะหายไปจากเขาหรอ เราจะหนีเขาหรอ มาดูฝั่งเขา The Tower ว้าว ไหวปะเนี่ย สิบเหรียญ และใบสุดท้ายจ้ะ สิบดาบ โอ้โห เห็นไพ่แล้วแบบเอิ่มไม่รู้จะยังไง อยากไปต่อไอ้เล่าเนี่ยอยากไปต่อแต่ฉันว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องหยุดลงสักพัก นะฉันขอหายเงียบไป หายเงียบไปเลยหายเงียบไปแบบไม่บอกไม่กล่าวนะไม่ได้บล็อกนะ เขาไลน์มาหลีแต่ไม่ตอบโทรมา ติดนะแต่ไม่รับอะไรประมาณเนี้ย สำหรับทางเรานะทางเขาก็เลยเหมือนแบบก็รักกันมาดีอยู่ก็แล้วทำไมวันนี้เธอจึงเปลี่ยนไปนะอ่าใจแอนปูอัดก็มานะเออเพลงนะเนี่ย The Tower ขึ้นคือมันฉับพลันมากสำหรับความรู้สึกเขาคืออยู่ดีเอ้าเปลี่ยนไปเฉย งงเลยทีนี้ เขาอะมีความรักให้เรานะแต่พอเราทำอย่างนั้นมันกลายเป็นสิบดาบคือเขาไม่รู้จะแก้กับเรายังไงคือเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาทำผิดอะไรนะเขาถึงรู้สึกมันสิบดาบอะมันเหมือนมัน มันพังไปแล้วเขากำลังจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีอะเออแล้วมันแล้วเราก็ ชึบเลย ตัดจบไหนขอดูหน่อยสิว่าไอ้ที่มันตัดจบกันเนี่ยมันตัดจบมาจากเรื่องอะไร The Star แล้วยังไงอีก The Emperor แล้วไปอีกใบ ราชินีดาบแพรมองว่าความปัญหานะของคนคุยที่เรารู้สึกว่ามันไปต่อกันไม่ได้ด้วยความที่ทุกคนนะคะมีตัวตนเป็นของตัวเองอย่างมากๆเลยอะเราเองก็มั่นใจว่าเรามีดีเขาเองก็มั่นใจว่าเขามีดีเหมือนกันต่างคนต่างมั่นใจมาเลยแบบความหวานในความสัมพันธ์นี้มันน้อยลงน้อยลงเราเองก็มาคิดว่าเออถ้ามันจะไปต่อถ้าเขายังจะมีแบบดีไม่พอหรือเรารู้สึกว่าเราต้องไปงอไปงอนเขาอะงั้นไม่เอาดีกว่าเราก็เลยถอย อืมส่วนเขาเอง ก็ก็ฉันเป็นแบบนี้แล้วอยู่ดีเธอหายไปแล้วคืออะไร มันก็เลยเป็นแบบนี้อ่ะงั้นขอดูว่าถ้าเราค่ะเลิกทิฐิอคติกันมันจะดีขึ้นไหม เห็นไหมเขาอยากจะให้ความรักกับเราจะตายเนี่ย คิงถือถ้วยนะเรายังไง ราชิเอเอไม่ใช่สิเด็กดาบนะอยากจะพุ่งทะยานมาให้ความรักเธอในเดี๋ยวนี้แล้วยังไง ฉันมีเงินมาให้เธอด้วยนะจ๊ะ เออควีนเหรียญนะอืม ลองไหมลองลองลองคิดใหม่ไหม ก็ดีแล้วไงที่เราเจอผู้ชายเก่ง เจอคนเก่ง เจอคนดี เจอคนแบบมั่นคงอะ เราอยู่ดีๆเราก็คือยังไง นอยอย่างเงี้ยเหรอ ลอง ลองขยับความสัมพันธ์อีกนิดนึงนะคะ มัน มันยังไปได้นะ แล้วแพลมองว่าเขามีความอยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้ต่อจริงๆ แพลก็เลยแอบเชียร์นะ ยังไงลองดูนะคะสำหรับ ชาวราศีสิงห์ในฐานะคนคุยนะ อย่าเพิ่งใจร้อนเฟดตัวออกไปในตอนนี้นะ คุณอาจจะได้ของดีก็ได้ ถ้าถามว่าตอนนี้เราดิวอยู่กับใครหรอ ไพ่ทางฝั่งเขาขึ้นนะ คือสิบเหรียญนะ แพลก็มองว่าคือชาวราศีธาตุดินค่ะ มังกรพฤษภแล้วก็กันนะ แล้วก็สิบดาบขึ้นอาจจะเป็นชาวราศีธาตุลมก็เป็นไปได้นะจ๊ะ เป็นชาว <laughs> ธาตุลมคืออะไรกรกฎ เออไม่ใช่สิ ธาตุลมนะ ก็คือเมถุนตุลกุมนะ อ่ะ จะเป็นชาวธาตุลมหรือชาวธาตุดินนะ ที่ดิวอยู่ตอนนี้แพลมองว่า เขาอยากไปต่อ ถ้าเราเห็นว่าเขาก็เจ๋งอ่ะ ก็พยายาม อย่าเพิ่งเฟดนะจ๊ะ ใจเย็นๆ กลับไปให้เขาติดต่อเราอีกครั้งนะจ๊ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ สำหรับชาวราศีสิงห์ สำหรับคนคุยนะ เดี๋ยวเรามาดู status สุดท้ายคนโสดนะ ว่าเป็นไงบ้าง ขอคนโสดราศีสิงห์ค่ะ หกใบ คนโสดราศีสิงห์มา ใบแรก Strange ไพ่ประจำตัวขึ้นเลยนะเนี่ย เรายังไง สิบเหรียญ แล้วยังไงอีก สิบดาบ เออ สับไพ่แล้วนะ ยังไงเซ หนึ่งถ้วย อีกสองใบ The Fool The Fool แล้วก็ เจ็ดเหรียญ ใช่ไหมจ๊ะ ใช่จ้ะ เจ็ดเหรียญ คนโสด ที่ โสดไม่จริง ไม่หรอกแพรว่าตอนนี้คนโสดราศีสิงห์มีแนวโน้มจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบละค่ะไพ่แบบแล้วคนมาขายนะ เป็นหนุ่มเจ้าสำราญแน่นอนเพราะว่าไพ่ The Fool ขึ้นนะ เออ ดูเป็นคนแบบพูดเก่งน่ารักเข้าผู้หญิงเก่งดูเจ้าชงเจ้าชู้ก็ว่ากันไป ไอ้เราก็กลัวแบบว่า จะเหมือนครั้งก่อนๆเนาะ เจอแต่คนอย่างนี้ความรักก็จบลงยังเข็ดนะคะ ต่อเหตุการณ์ความรักเก่าๆอยู่เราเลยรู้สึกแบบ อยากจะควบคุม อยากจะควบคุมสถานการณ์นี้ไม่ให้เราตกเป็นรองนะเนี่ย Strange ขึ้นนะ คือเราพยายามแบบควบคุมเหตุการณ์นี้แม้มันจะควบคุมยากนิดนึงเพราะเขาพุ่งทะยานตัวมาอย่างรุนแรงนะ The Fool ขึ้น แบบ สายเปย์อะไปเก่ง เรากำลังได้พบกับคนที่เป็นสายเปย์ที่แท้จริง เราจะใจแข็งได้อีกสักกี่น้ำ อืม สิบดาบนี้อ่ะดูซิว่าถ้าเราไม่กลัวนะกล้าเปิดใจ มันจะดีไหมจ๊ะ ก็ยังห้าเหรียญนะกล้ากลัวกลัวนะ ก็ดูยังไงล่ะ The World นะ The World The World โลกใหม่ที่ฉันจะไปถึงแล้วยังไง ตามมาด้วยสามเหรียญ แพรวมองว่า เราคงชาวราศีสิงห์เองอะค่ะ คงใช้เวลาในการดูความสัมพันธ์ครั้งนี้นานพอสมควร ใช้เวลาดูคนคนนี้นานพอสมควรเลย เพราะมันคือการเปลี่ยนโลกเราไปอีกแบบนึงเลยค่ะ เราอาจจะโสดมานานแล้ว ดูแลตัวเองมาดีแล้ว รู้สึก happy กับ status นี้แล้ว พอมันจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามา มันเลยทำให้เรารู้สึกแบบ จะยอมเสี่ยงอีกครั้งหรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่เราคิดเนาะ แต่ถามว่าเราใครล่ะที่เข้ามาในตอนนี้นะ ไพ่เหรียญเยอะมากมายขนาดนี้ก็คงเป็นใครไปไม่ได้นะจ๊ะ นอกจากชาวราศีธาตุดินนั่นเองนะคะ มังกรพฤษภแล้วก็กันนะที่จะมาขายขนมจีบเรา ที่ดูทรงเป็นคนเจ้าสำราญหน้าตาดีนะ เงินทองมั่งคั่งนะ อ่ะ งั้นถามอีกให้อีกนิดนึงแล้วกันว่าเขาเข้ามาเจ้าสำราญขนาดนี้ แล้วเขาจริงใจไหมล่ะเธอ The Star นะ เราก็ไป โดนใจไง เป็นเหมือนดาว ราชินีดาบ แล้วก็ หนึ่งถ้วย แพรมองว่าความ เป็นเราเตะตาเขามากๆ เขาเลย มีเราเป็น passion อาจจะเคยได้พูดได้คุยกันแล้วรู้สึกว่า เรามีทัศนคติที่ดี หน้าตาก็ดีมั้งแอบหน้าตาก็ดีแหละ แต่ว่าทัศนคตินั้นสวยกว่า เขาก็เลยอยากทำความรู้จักกับเรามากขึ้นนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีสิงห์นะสำหรับทุกๆสถานะเลยนะคะ สำหรับดวงความรักประจำเดือนมีนาคมนี้นะ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe ช่องไว้ให้ด้วยนะ เราจะทำคลิปดีๆออกมาให้เล่นกันนะคะ มาดูกันต่อไปยาวๆนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ